ตำพริก ตำพริกแกงส้มนะไอ้ตำพริกแกง แกงหน่อไม้ กระเทียม แหลก ก็แหลกประมาณนี้ หน่อไม้หน่อไม้จากนี่ เดี๋ยวเรามาดูน้ำยานาง นี่น้ำใบยานางเราคั้นไว้ รอก่อนสักแป๊บ เสร็จแล้วก็ ตำพริกแกงใส่ลงไปในนี้ก่อน แล้วก็ จะปรุงหน่อย นิดหน่อย น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า ใส่เข้าไป เดี๋ยวปิดปิดฝา เดี๋ยวปิดฝาให้ให้ มันเดือด ปิดฝาให้คู่ อืม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามันเป็นจังไหนลองดูครับ ว่านี่ครับ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชิมดูก่อน อืม เออเราจะใส่พริกแกงมันเผ็ดไปหน่อย เราน่าจะต้อง อ่ะ เราปรุงเกลือดีกว่าเราเราไม่เอาน้ำปลานะน้ำปลามันคาวนะ อืม ดูสิ เอาละ เราจะเอามะเขือใส่นี่มะเขือนะ เราจะมาใส่ซะหน่อย นะก่อนเราจะปิดแก๊ส พอเราจะปิดแก๊ส ปิดแก๊สปุ๊บเราก็จะเอา ผักที่เราต้องการ ผักอะไรอีตูบ่นี่เนี่ยใส่เข้าไป แค่นี้ก็ คน แล้วนี่ ก็ปิดฝาไปก่อน ทีนี้ก็เสร็จไปทีครับ